สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel กระหายอยากได้เข็มขัดสิทธิชัยขอย้ำชัยมารัตเปิดทางชิงบัลลังก์ชิงกิจ ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 สิทธิชัยยืนยันหัวใจยังมีไฟ ความกระหายยังเต็มเปี่ยม พร้อมอวสานมารัตภาค 6 เพื่อมุ่งสู่ความฝันสุดท้ายในช่วงปลายอาชีพ คือการคว้าแชมป์โลก ONE มาครอง สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องสุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งขวัญใจชาวไทยวัย 32 ปีจากบุรีรัมย์เตรียมความพร้อมมาเกินร้อย ขอระเบิดฟอร์มรั้งตา เอาชนะมารัตกิโกเรียน คู่ปรับตลอดกาลวัยเดียวกันจากอาร์เมเนียให้ได้เป็นครั้งที่ 5โดยจะแข่งขันกันภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่ง catchweight 156.5 ปอนด์ในศึก ONE 165 ซุปเปอร์เล็ก vs ทาเครุซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมนี้ณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในปี 2566 ที่เพิ่งผ่านมาสิทธิชัยตัดสินใจกระโดดข้ามสายย้ายมาชกในกติกามวยไทยในรอบ 2 ปี และประเดิมผลงานด้วยการเบียดเอาชนะเอ็ดดี้อาบาโซโลไปแบบหืดจับ ขณะที่ไฟต์ล่าสุดถูกโมฮัมหมัดเซียซาเรนีกดหมัดเรียกไปหนึ่งนับ จนเป็นเหตุให้แพ้คะแนนไปอย่างน่าเสียดายโดยฟอร์มการชกที่ออกมาไม่สวยงามเหมือนที่แฟนๆคาดหวังไว้ทำให้สิทธิชัยในวัย 32 ปีที่เดินหน้ากวาดแชมป์มาแล้วทั่วโลกต้องเผชิญต่อเสียงวิจารณ์ว่าหมดไฟที่จะสู้ในระดับสูงแล้ว ซึ่งเจ้าตัวยืนยันชัดเจนยังมีแรงกระหายหวังพิชิตเป้าหมายสูงสุดอย่างการคว้าแชมป์โลก ONE มาพาดบ่าให้ได้ในช่วงท้ายอาชีพนักสู้ของตนเอง ผมเข้าใจดีครับที่หลายคนอาจจะมองว่าผมหมดไฟแล้วไม่ได้กระหายความสำเร็จแล้วเพราะฟอร์มใน2ไฟต์หลังสุดของผมออกมาไม่น่าประทับใจแต่ในความรู้สึกของผมผมยังมีไฟอยู่ผมคว้าแชมป์ทั่วโลกมาแล้วก็จริงแต่ยังอยากที่จะคว้าแชมป์โลก ONE มาครองให้ได้สักครั้งในชีวิตนี่คือช่วงบั้นปลายอาชีพนักมวยของผมแล้วที่จะสามารถไล่ล่าแชมป์โลกได้และผมจะทำให้ได้ครับ การที่ไฟต์นี้สิทธิชัยได้มีโอกาสกลับมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่สร้างชื่อให้ตนเองโด่งดังไปทั่วโลกอีกครั้งทำให้เจ้าตัวรู้สึกดีใจขั้นสุดขอระเบิดฟอร์มล้างแค้นเก็บแต้มชัยเหนือมารัตเป็นครั้งที่ 5 ให้ได้เพื่อหวังต่อยอดไปสู่จุดหมายปลายทาง ผมรู้สึกดีใจมากครับที่จะได้กลับมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งอีกครั้งเพราะว่าผมถนัดและค่อนข้างจะคุ้นชินกับกติกานี้พอสมควรส่วนการได้มาเจอกับมารัตในครั้งนี้ถือว่าเป็นไฟต์ที่สำคัญมากครับเพราะนอกจากที่ผมจะได้แก้มือจากไฟต์ล่าสุดแล้วชัยชนะเหนือเขาอาจจะทำให้ผมต่อยอดก้าวไปถึงการชิงแชมป์โลกได้ด้วยครับ ไฟต์นี้ผมซ้อมหนักที่สุดในชีวิตเลยครับ วางแผนการชกมาเป็นอย่างดี ตลอดการซ้อมที่ผ่านมา ผมให้คู่ซ้อมของผมเลียนแบบสไตล์การชกของมารัตมาเล่นเชิงกับผมอยู่ตลอด เพื่อเตรียมรับมือทุกลูกของเขา แน่นอนว่ารูปเกมจะออกมาสนุกทั้ง 3 ยกแน่นอน และผมเชื่อว่าจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าเขาครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับสิทธิชัยด้วยนะครับ ในศึก ONE 165 ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ